โย่สวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเช้งแล้วก็ล็อก
ไม่มีใครได้ยิน
เราเนี่ยทำคลิปหรือคอนเทนต์เกี่ยวกับการไขความอยากรู้วัยเด็กมาหลายคลิปเหมือนกันเนาะ
ใช่นะครับ
คลิปแรกที่เราทำอ่ะคือคลิปแจ้งเกิดคลิปหนึ่งของเราเลยนะ
ใช่
มันคือความอยากรู้วัยเด็กของล็อก
ตำข้าวเหนียวนั่นเองนะครับ
อืมตอนเด็กๆล็อกก็ชอบขยำข้าวเหนียวในถุงก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าถ้าตำมันจะเป็นโมจิได้ไหม
อ่าใช่
ก็เลยเกิดเป็นคลิปนั้นเนาะอีกคอนเทนต์หนึ่งก็มาจากความอยากรู้ของล็อกอีน้ำรสลูกอมอ่ะมันก็เลยออกมาเป็นคลิปน้ำอัดลมรสลูกอมของเรา
เออ
วันนี้ตาฉันจะตาฉัน <laughs> อันเนี้ยมันคือความโรคจิตวัยเด็กของเช้งเว้ยเช้งชอบขยำกระดาษกระดาษที่บางทีเราเขียนหนังสืออะแล้วไม่ใช่ขยำอย่างเดียวแล้วจบนะขยำไปเรื่อยๆเหมือนพวกย้ำคิดย้ำทำสมัยนั้นไม่มี
ทำไปเพื่อ
fidget หรือของเล่นให้เล่นไง
อ๋อมือว่างงี้ไงใช่ป่ะแบบเออแบบ
อีนี่ก็เออ เรียนไปด้วยแล้วก็ขยำกระดาษเล่นไปด้วยอะ
ไม่อยากทิ้งอะไรอย่างงี้
คือขยำจนติดเป็นนิสัยอะ
อ่ะแล้วไง
แล้วเคยมีครั้งหนึ่งอะคลี่ออกมาแก
เหม็นเหมือนกันนะ
กระดาษ ไม่ใช่ขี้ คลี่ <laughs> คลี่กระดาษที่ขยำออกมากระดาษมันหดแถมมันนิ่มลงมากๆก็เลยเกิดเป็นข้อสงสัยที่เราจะมาลองกันในวันนี้ว่า
อ่าโอเค เฮ้ย ว่า
เราจะต้องขยำกระดาษ A4 เยอะแค่ไหนกว่ามันจะกลายเป็นทิชชู่
ทิชชู่เลยเหรอ
เออจะขยำให้ A4 มันนิ่มเหมือนทิชชู่เลยดูดิทำได้เปล่า
อาจจะได้ไหมไปลองดูกันทุกคน อยากรู้อะไรบ้าๆบอๆ
<laughs> ทำไมมันไม่มีใครตอบได้ก็ตอนเด็กมันซนแล้วอยากรู้ไงเหรอ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีกระดาษ A4 ก่อนไม่เราได้เตรียมกระดาษ A4 ที่มีรูปสี่เหลี่ยมเอาไว้แล้ว
ไม่ได้จะมาแกะออกมานะครับ
ไม่ไม่ไม่ก็จะได้รู้ขนาดไงเวลามันหดลงเนี่ยมันจะได้มีภาพสี่เหลี่ยมเป็นเกณฑ์เพราะมันไซส์เท่ากันคลิปนี้เราก็จะมานั่งย้ำคิดย้ำทำใครมีกระดาษอยู่ใกล้ตัวหยิบมา
มีกระดาษอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องว่างด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ว่างอย่าเพิ่งทำตามนะครับ
มาลองขยำไปด้วยกัน
อ่ะโอเค
อันนี้เราจะเก็บไว้อันนึงแล้วกันอ่ะบ่อยให้นายเริ่มก่อน
ขยำเลยเหรอโอ้ยของถนัดเลยพวกทำลายล้างอะไรพวกนี้เนี่ย
ใช่ และต้องนับด้วยนะเหรอ
นับยังไง
ก็ขยำหนึ่งรอบก็หนึ่งครั้ง หนึ่ง
โอ้โหงี้เลยเหรอ
ใช่สองสามสี่ ห้าเหนื่อยคนตัดต่ออีกแล้วหก สิบเก้ายี่สิบอัปเดตดิ
ฮะ ยี่สิบทีเองนะ
ก็อยากรู้ว่ายี่สิบตอนนี้เป็นไงบ้าง
มันก็ไม่น่าจะแปลกอะไรป้ายี่สิบทีเองก็ยุยี่นะครับแบบนี้
ยับยุยี่แต่ขนาดมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม
เท่าเดิมแหละ
เฮ้ยมันก็เหมือนจะหดลงมานิดนึงแล้วนะ
มันดูหดเพราะว่ามันกระดาษมันชริงมันหดตัวไงทุกคน
มันยู่ลง อ่ามันก็เริ่มจะหดตัวลงมาบ้างนะคะ
อ่ามันมี มันมีรอยยับมาทำให้หดตัวใช่ไหม
อืม
อ่ะโอเคเพิ่งยี่สิบเองเช้งยี่สิบนี่ยังกินข้าวไม่ได้เลย
ไปต่อ
อ่ะไปต่อ
ยี่สิบเอ็ด คนละร้อยทีแล้วกันอ่ะยังไม่นะบอยลาก่อน
ห้าสิบทีแล้วทุกคนบางทีก็สงสัยว่ากูมาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ยฮะห้าสิบทีนะครับถึงร้อยไปเลยแล้วกันเราค่อยมาแกะให้ดู โอเค ต่อ เก้าเก้า ร้อยโอเคครบร้อยทีแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะกางให้ดูนะครับ
เท่าไหร่แล้ว
ก็เมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าครบร้อยทีแล้วยังมาถามอีก
อ๋อ
เก้า
อ่ะนี่คือ A4 ปกติตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ร้อยทีก็ไม่ค่อยต่างเฮ้ยโหมันหดเล็กลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นไหมมันเริ่มหดแล
เฮ้ย้ไหนไหนมาเทียบอย่างนี้สิ
ว ต้องมาเทียบข้างหน้าให้ทุกคนดู
ทุกคน ปลายชนปลายเลยนะแต่ว่าเนี่ยมันหดลงเห็นว่าแล้วก็
หดลงประมาณหนึ่งเซนแล้วนะ
ความยาวเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะ
เออ
ไอ้คำที่ว่าเวลาซื้อเสื้อผ้ามาแล้วซักแล้วหดเนี่ยมันมีอยู่จริงๆอ่ะอีก
มาเดี๋ยวแม่ต่อ
อีกร้อยทีนะครับ
ตอนนี้สัมผัสของน้องเนี่ยยังมีความเป็นกระดาษอยู่ยังไม่ทิชชู่นะคะ
อันนี้คือกระดาษทิชชู่นะครับไม่เชื่อจะลองสั่งขี้โมกให้ดู
อืม Stop! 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 มึงสั่งจริงอะไม่เอาอะ สามร้อยทีผ่านไปเรามีปัญหาเล็กน้อยค่ะแง่
อ๋อมันขาด
เห็นในกล้องเปล่าอ่ะน้องมันนี่ไงมันมีรูอ่ะเห็นไหม
อ๋อแต่ขยำแรงไปหน่อย
เออขยำแรงไปหน่อยคือ
อันนี้เช้งขยำไปเท่าไหร่แล้ว
รวมทั้งหมดตอนนี้สามร้อยทีแล้วครับ
รวมของเราอีกร้อยหนึ่ง
ใช่มาดูอัปเดตขนาดกันขี้ตีจอดระวังขาดนะแล้วเราจะมาลองเทียบกันว่าขยำไปสามร้อยทีแล้วตอนนี้
ที่ได้เท่านี้แหละ
ดูดิเห็นป่ะมันโหด
เออว่ะมันหดจริงๆจังๆเลยอ่ะนี่ถ่างแล้วเนี่ย
น้องหดแบบโหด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 นะคะทุกคนแล้วน้องเริ่มนิ่มลงหรือยังเริ่มแล้วเริ่มเหมือนสัมผัสเหมือนกระดาษสา
เออ แต่ตอนนี้ยังไม่นิ่มถึงขั้นเป็นกระดาษทิชชู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะดำเนินการต่อไปอีกนะครับอ่ะ
ยังยัง โอเคบอยต่อไปอีกสักสองร้อยทีนะลาก่อน
ลอง เพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าเสียเวลาเดี๋ยวเราจะตั้งกล้อง time lapse
ทำเลย
ใช่มา
ตอนนี้ขยำไปเจ็ดร้อยทีแล้ว
ขยำด้วยความป่าเถื่อนนะครับ
ตอนนี้เป็นก้อนแค่นี้แล้วอ่ะมีปัญหานิดหน่อย
โดนยิงมาเหรอ
โอ้ยรูใหญ่เกินนะขอโทษเฮ้ยร้องมันโหดมากๆ
เฮ้ย มันโหดมากแล้วมันเหมือนโดนปลวกแทะเลยอ่ะทุกคนดูดิ
เห็นรูนี่ไหม
อ่ามันเริ่มมีรูเล็กๆนะครับเห็นไหม
เห็น คือแบบว่ามันเราไปขยำมันมันก็มีโอกาสทำให้มันขาดนั่นแหละ
ไม่เป็นไรขาดได้นะครับเพราะว่าเราอยากแค่อยากจะรู้ว่ามันนิ่ม
มันจะนิ่มได้ขนาดไหน
อ่าขอให้มันอ่ะมันยังขาดแบบไม่ไม่ได้ขาดเยอะมากไม่เป็นไรอ่ะตอนนี้เท่าไหร่แล้วกี่ทีแล้ว
ตอนนี้เจ็ดร้อยที
การขยำของเรามันก็คร่าวๆทุกคนมันคือแค่นี้หนึ่งทีชุบ
ขยำเนี้ยก็หนึ่งที
ชุบเนี่ยเออ
ใช่หนึ่ง A4 ของเรานั้น
ทำไมมันหายไปเยอะขนาดนี้วะงั้นเดี๋ยวเราจะขอขยำต่อแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตตอน หนึ่งพัน ครั้งนี่ไหมใช่
เออตอนนี้เจ็ดร้อยแล้วแต่อีรูเนี่ยมันจะยัง
มัน
มันจะไปถึงไหนเนี่ย
มันจะขยายไปถึงไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เอามา เออ อืม เออเอาความแค้นของคลิปก่อนมาลงกับกระดาษเหรอ
หนึ่งพันแล้ว
มาหนึ่งพันมันเป็นยังไง
เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
อีรูที่ขาดตอนนี้นี่มันเบิกว่างกว่าเดิมหรือเปล่าจ๊ะ
อ่าเหมือนโดนปลวกแทะนะครับ
โอ้
โอ้โห
ทุกคนนี่คือความขาดวิ่น
<laughs> ของกระดาษ A4 ที่ถูกขยำประมาณ หนึ่งพัน ทีนะครับ
โอ้โหดูมันขาดวิ่นแบบกี่จุดแล้วเนี่ย
เยอะมากอะดูดิ
นั่นก็ขาด
อย่างแรกที่เห็นคือมันขาดใช่ไหมอย่างที่สองคือมันหดเยอะมากอย่างที่สามคือสีเว้ยดูสีมันดิมันฟ้ากว่าเดิมอ่ะ
ใช่โอ้แต่ในกล้องอาจจะดูไม่ออก
อ้าวเหรอ
เออในกล้องดูยากหน่อยสิแต่ขนาดเนี่ยชัดเจนนะคะทุกคน
อ่ะ ใช่ชัดมาก
พ่อลูกนี่กลายเป็น เอ ห้า อย่างเต็มตัวแล้ว เอ ห้า คือครึ่งหนึ่งของ A4
เออใช่ใช่ตอนนี้เป็นขนาด เอ ห้า เลยทุกคนมันคือครึ่งหนึ่งของ A4 เป๊ะๆเลยคือแบบเฮ้ยหดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะเหลือเชื่อว่ะ
Amazing อ่ะ
อ่ะแต่ว่าภารกิจของเรายังไม่จบใช่ไหมเชง
ใช่
เราจะ
สัมผัสมันเริ่มแล้วทุกคนมันเริ่มคล้ายมากๆแล้วอ่ะย้ำทิชชู่ด้วยเพื่อความเท่าเทียม
เราจะขยำให้น้องนะครับมีความนุ่มนิ่มใกล้เคียงกับทิชชู่มากที่สุดดูซิว่าเราจะต้องขยำมันไปกี่ที
เอาหน้าตาก่อนอะหน้าตาเริ่มใกล้เคียงกันยัง
เอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วหน้าตาเริ่มใกล้เคียงละ
ยังยังยังไม่พอยังยับไม่พอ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 เริ่มใกล้เคียงแล้ว
อ่ะเริ่มใกล้เคียงแล้วอ่าแต่ว่าสัมผัสเนี่ย
ยังยังสู้ไม่ได้นะคะ
โอ้ยยัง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 
ไปต่ออีกสักหน่อยเอ่อเอาเป็นว่าเราจะมองข้ามความขาดวิ่นไปเราจะเน้นที่สัมผัสโอเคไหม
เราไม่สนใจเราไม่สนใจความขาดเราสนใจแค่ texture ผิวสัมผัสของเขานะครับให้มันนิ่มพอๆกับกระดาษทิชชู่ก็พอ
โอเคไปต่อ
ฮ่าฮ่าฮ่าอัปเดตนะครับในระหว่างที่เช้งมันขยำไปอยู่นั้นเราจะมาอัปเดตนี่วอลเกรมอนของคลิปที่แล้วคือตอนนี้น้องก็กลับมาสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะว่ามันก็ต่อได้ซ่อมได้ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคนที่เป็นห่วงก็ขอบคุณมากแต่ว่าตอนนี้น้องสบายดีนะครับครบสามสิบสองแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนี่ไม่ไม่ใช่จะตั้งให้ดูนี่อ่าเห็นไหม
คนรักโมเดลเป็นห่วงเยอะไงก็เลยอัปเดตให้ดูนะคะว่าน้องยังสบายดีอยู่
อ่า ครับ ใช่ เอาขยำต่ออย่าอู้
ครับ
เร็ว
ครับ
เร็วอีก
สงสัยเราน่าจะต้องหยุดที่ สองพัน แล้วล่ะเหรอ สองพัน ทีผ่านไปอ่ะ น้องลุงลิงมากเลยอ่ะ
ดีนะครับที่หลังๆเราขยำแบบไม่ค่อยมีแรงมันก็เลยไม่ได้ขาดเยอะ
ดูดิ สองพัน ทีอ่ะเราขยำกระดาษ A4 สองพัน ทีแล้วน้องเหลือสภาพแบบนี้อ่ะ ลุ <laughs> งลิงมากเลยอ่ะ
ว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่าเทียบกับกระดาษ A4 กับกระดาษทิชชู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ
นี่คือกระดาษ A4 ที่สมบูรณ์ปกติ นี่คือกระดาษ A4 ที่ถูกขยำมา 2000 ครั้ง มองข้ามเรื่องปลวกแดก เรื่องพรุนรูพรุนไปนิดนึง นี่คือทิชชู่
นะครับที่ถูกขยำ
ทิชชู่ทั่วไปที่เราเอามาขยำถูกต้องคือขนาดมันอะลดลงแบบมากๆแทบจะเท่ากับทิชชู่แล้วทุกคนดูดิ
ไม่กี่ทีนะครับ ใช่คือกระดาษ A4 แผ่นเท่านี้นะครับ
หดเลยแค่นี้
หดเหลือเท่ากระดาษทิชชู่เท่ากันเลยทุกคนดูดิ
เออ ดูดิ
เท่ากันเลยก่อนจะถ่ายคลิปมันไร้สาระมากไม่น่าเชื่อว่ามันจะสนุกขนาดนี้
เออมันสนุกนะ แล้วประเด็นอะดูสี่เหลี่ยมมันหดลงมากๆเลยอะ
คือโอเคทุกคนหลังจากที่เราขยำไป สองพัน กว่าทีเนี่ย
อืม
ข้อมูลที่เราได้มาคืออะไรบ้างครับเช้ง
สิ่งที่เห็นได้ชัดมากๆคือขนาดมันหดใช่ไหม
อ่า
กับสิ่งที่จะต้องจับถึงจะรู้สึกก็คือสัมผัสมันเปลี่ยนไปยิ่งโดยเฉพาะตรงกลางอ่ะคือตรงกลางมันเป็นพื้นที่ที่โดนขยุ่มเยอะสุด
อุ้ย ฟินน่ะ
มันอ่อนตัวลงมันนิ่มลงมากๆมันแทบจะคล้ายทิชชู่อะล็อกจับอันนี้แล้วจับอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยใกล้เคียงมากทุกคนเฮ้ย
ตรงกลางอ่ะ
amazing
ขอบขอบอาจจะยังแข็งอยู่นะแต่ตรงกลางอ่ะนิ่มเหมือนทิชชู่เลย
ใช่ใช่ คือจริงๆเราก็ไม่มีความรู้นะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเดาเอานะว่าน่าจะมาจากเหงื่อ
ความชื้นในมือเรา
เออความชื้น
แล้วก็เราไปขยำจนความแน่นหนาแน่นของน้องมันแบบยุ่ยอ่ะกระดาษมันยุ่ยอ่ะเข้าใจไหมคะ
เออ ตรงนี้นะครับเด็กวิทย์หรือว่าใครที่รู้ข้อมูลนะครับก็สามารถคอมเมนต์
อืม คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้
ครับแชร์ข้อมูลด้วยกันได้นะครับ
เราจะได้แบ่งปันความรู้กันนะคะ
ครับอ่ะ
ไหนๆแล้วก็ขยำมาขนาดนี้แล้วอะเหรออยากจะทดสอบอะไรเล่นๆหน่อยโดยให้แกน่ะปิดตา
โอ้ยได้ได้
แล้วฉันจะเอาตรงกลางของอันนี้กับทิชชู่อะมาลองให้แกปิดตาจับดู
แบบว่าไหนคือทิชชู่จริงอันไหนคือทิชชู่ปลอมนะครับ
ใช่ไหนลองดูสินี่คืออุปกรณ์ปิดตาเหรอจ๊ะ
ไป อย่างที่บอกนะครับว่าไอ้แว่นนี้นะครับมันเป็นแว่นที่ใส่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
กี่นิ้ว
แปด
กี่นิ้ว
มองไม่เห็นจริงๆปะโถ
อ่ะเดี๋ยวเช้งจะทำการจับนิ้วของร็อคมาจิ้ม
อืม
ดูซิว่าร็อคจะทายถูกไหมนะคะ
อืม ครับ
อันแรก จำสัมผัสไว้นะคะ
อ่า
อันที่สอง
แย่แล้วทุกคน <laughs> แย่แล้วทุกคนไม่ไม่ต่างกันเลยคือต่างกันน้อยมากอ่ะคำถามคืออะไรนะ
อันไหนคือทิชชู่จริงอันแรกหรืออันที่สอง
อ่าเปิดโหมดโคนันก่อน
ตืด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 
ความหนึ่งนั้นมีเพียงจริง
ตืด ตืดตืดฮะ
ความจริงนั้นมีเพียงหนึ่ง
อันแรกและอันที่สองคือทิชชู่จริง
อันที่สองคือทิชชู่จริง
อันนี้คือทิชชู่จริงเหรอ
อันที่สองอ่ะคือทิชชู่จริง
มั่นใจไหมคะ
ไม่มั่นใจ
คำตอบก็คือถั่วต้ม
เห็นไหมโอ้ยทุกคนรอดตัวไปเฮ้ยมันเหมือนมากจริงๆมันคล้ายมากจนแบบใจหายเลยว่าเฮ้ยสัมผัสมันใกล้เคียงกันมากแต่ว่าด้วยความที่อันเนี้ยมันจะมีบางจุดที่มันแบบว่ากระดากกว่านิดนึงกระดากใช้คำว่ากระดากได้ป่าวะกระด้าง
อ่าใช่ มันกระด้างกว่าแข็งแข็งกว่า
มันกระด้างกว่านิดนึงเออแต่ว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบว่าไม่แข็งเลยเรียบเนียนก็เลย
เฮ้ยไอทิชชู่ของเราที่เราเอามาเทียบแบบมันเป็นทิชชู่เช็ดหน้ามันเลยนิ่มมากแต่ถ้าเป็นทิชชู่แบบร้านอาหารที่แบบเช็ดช้อนทิชชู่ชมพูอ่ะเออ
รู้ เออ แข็งแข็งใช่ไหมเอออันนั้นน่าจะ
จะเหมือนมาก
เอออันนั้นนี่น่าจะแยกไม่ออกเลยทุกคน
สรุปส 2000 ครั้ง
ประมาณโดยประมาณนะคือมือแต่ละคนนะมันก็เล็กใหญ่ไม่เหมือนกันไงบางคนอาจจะแบบขยี้ไปพันเดียวก็อาจจะยับกว่านี้แล้วก็ได้ไง
อาจจะขาดวิ่นไปแล้ว
<laughs> อาจจะแบบเหลือแต่ผุยผงอะไรนึกออกปะ
ก็ไปลองเล่นกันดูขำๆสำหรับเราอ่ะเราขยำไป
อืมได้
สองพัน ครั้งกลายเป็นทิชชู่นะ
ครับ กลายเป็นทิชชู่ไม่พอนะครับเหลือครึ่งเดียวด้วยนะครับขนาดเนี่ย
ใช่ส่วนใครขยำกี่ทีเป็นทิชชู่ก็คอมเมนต์มาบอกเรานะคะ
อ่ะ คอมเมนต์มาบอกเราอยากรู้นะครับ
นั่นแหละคลิปนี้เราไปละเดี๋ยวมีข้อสงสัยวัยเด็กอะไรฮาๆมาเดี๋ยวมาทำคลิปอีก
ครับ หรือทุกคนมีข้อสงสัยวัยเด็กอะไรที่อยากจะพิสูจน์ที่อยากจะรู้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกเราก็ได้นะ
เออเผื่อเราลองให้นะคะ
เออ โอเค
ไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
เป็นกำลังใจให้เราด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บายบายวิหิว
วิ นี่
ทำไมทำไมมันได้ยินเสียงร้องไห้จากกระดาษแผ่นนี้วะเหมือนแบบมันสะอึกสะอึกสะอื้นอยู่อะแบบ
กูไม่ได้เกิดมาให้เป็นแบบนี้เนี่ยตรงนี้มันบางมากๆแล้วเว้ย
บางมากเลยทุกคน
บอกแล้วว่ามันบางมากแล้วดูดิมันบางจนแบบเห็นไหมสัมผัสมันเป็นทิชชู่ไปแล้วอะ
น้องตายน้องตุยแล้ว